สูบน้ำขึ้นไปรดปาล์มนะครับเนี่ยครับ สายสูบซื้อมา 8 เม็ดนะครับ เมื่อวานเม็ดละ 150 ครับ เม็ดละ 150 1,200 บาทนะครับ เครื่อง 4,190 บาทครับ ส่งรวมส่งแล้วนะครับ สายส่งอีก 100 เมตรครับ 2,790 บาทครับ รวมแล้วประมาณ 8,200 กว่าบาทครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูน้ำที่ปลายท่อนะครับ สายยังดึงไปไม่สุดนะครับ หมดแรงแล้วครับ สูบไปใส่โคนต้นปาล์มนะครับ ให้มันไหลอาบไป ให้ชุ่มเลยครับ ชดเชยที่มันแล้งมาหลายเดือนนะครับ มีโอกาสแล้วก็จะบำรุงให้เต็มที่นะครับ ช่วงนี้เป็นดอกผู้เยอะเลยครับ นี่นะครับ นี่คือเร่งเครื่อง ประมาณครึ่งเดียวนะครับ ไม่ได้เร่งเยอะครับ ใส่ขี้ไก่ไว้ตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วครับ ฝนขาดไปนานแล้วครับ